คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น
ตอนนี้ ตอนนี้มาตามหาน้องชายนะคะ มาตามหาน้องชาย มาตามหาน้องชาย
มาตามหาน้องชายแล้วดิเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอา
สวัสดีค่ะวันนี้ระยองฮิมาเที่ยวทะเล
ทะเลทะเล ดูใจ
เย้ เย้ วันนี้มาเที่ยวทะเล อยู่ไหนนะ ทะเลอะไรเปล่า อยู่ไหนในหาดหาดอะไรนะ
แหลมเจริญแหลม
แหลมเจริญนะ
แหลมเจริญใช่ไหมคะ
สบายใจมีความสุขค่ะ
ไปพลัน ไม่รอให้หญิงจำนั้น หญิงจึงหัก ตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อเธอซุกหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบอกไป
เย้
โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ควรที่ไร เสียงกระซิบกระซิบไปใจ สวัสดอะไรท่วมท้นอาวรณ์กระซิบเบาๆใจ
เรามาเที่ยวนะคะ ระยอง
สองเราเคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์กัน ก่อน หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอยามนอน
ชมจับ พระอาทิตย์เอายืน
คร่ำครวญให้หวนมาวอน
จับจับจับ จับพระอาทิตย์
หัวใจคอยอ้อน
หันหน้ามา
ถึงเธอ